สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสบ้านนะครับวันนี้ผมจะนำรีโมทแอร์ แอร์กรีนะครับยี่ห้อกรีนะครับ ตัวนี้เป็นนะครับหน้าตาตัวเทียบนะครับ คืออาการก็ เราใช้งานไปอยู่อาจจะมือไปเผลอกดนะครับ ขึ้นเป็นองศา องศา F นะครับหรือองศาฟาเรนไฮต์นี่ครับเดี๋ยวมาให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ครับองศา F นะครับ ถึงแม้เราจะกด ปิดแอร์ อันนี้ปิดแอร์นะครับ เปิดแอร์กดปิดก็ไม่หายนะครับวิธีแก้ง่ายนะครับเราก็ กดที่โหมดนี้ครับกับ ปุ่มลดอุณหภูมินี่ครับพร้อมกันนะครับ กรณีนี้ทำตอน ปิดรีโมทอยู่ครับหรือปิดแอร์อยู่นะครับ พร้อมกันนะครับ สมมติว่าเราทำตอนเปิดแอร์นะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เห็นไหมไม่ได้นะครับ ต้องปิดแอร์นะครับเรากดพร้อมกันนะครับ เห็นไหมครับขึ้นเป็นยี่สิบห้าองศาแล้วครับ แค่นี้เองครับ เพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับครับสวัสดีครับ